มีอะไรกินบ้างคะเธอฮะ
ช่างค่ะช่างค่ะ ด้วย
มีอะไรกินบ้างคะเธอ
มันมีไส้กรอกแล้วก็มีข้าวโพดแล้วก็มีอันนี้ค่ะเธอจะเอาอะไรเหรอจ๊ะ
เอาสเต็กค่ะ
อันนี้นะจ๊ะ
จ้ะสเต็กเอาไม่มีเนื้อเหรอคะเนื้อหมูเนื้ออะไรไหมคะ
อ๋อมีจ้ะ
อืมค่ะ มีนะไม่เอาจ้ะ ไม่มีอะไรบ้างไหมจ๊ะ
ไม่มีเจลลี่บีน
เนื้อเจลลี่บีนแล้วกันค่ะ
ได้ปะ
<laughs> เอาได้ได้ได้ เจลลี่บีนเอาไปเข้าเตาเหรอคะ
ติ้งเสร็จแล้วจ้า
ไม่ใช่แล้วค่ะจิ๋วไม่ใช่ไมโครเวฟนะคะมีติ้งเนี่ยฮะ
อ่ะนี่จ้ะ กินเลยอ้าปากอ้าปาก อร่อยไหมคะ
อร่อย มันขมๆเหมือนมีกาวติดอยู่ด้วย
อ้าวพูดจริง คิมสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีทำไมคะ สวัสดีไปแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะ คือเห็นค่ะว่าข้างล่างต้องใส่ถ่าน AA 2ก้อนนะคะปะทะป๊าป๊าใส่ถ่านให้แล้วค่ะ ก็เปิด
โอ้ร้อนไหมคะ
อาจารย์ไม่เธอทำไงดีคีบไม่ได้คีบไม่ได้คีบไม่ได้ ชิวไม่ได้ไม่ได้ ปิดตาก่อน เชิญค่ะท่านเชิญกินค่ะท่าน
เอา จะไม่ได้สั่งไส้กรอกจ้ะสั่งสเต็กจ้ะ
สเต็กเหรอจ๊ะ
ค่ะ
สมมติว่านี่คือสเต็กไงป๊าป๊า
อ๋อ
สเต็กจะประดับผักด้วยนะจะต้องกินให้หมดนะจ๊ะเพราะมันมีประโยชน์จ้า
ไหนจ๊ะ
กินให้หมดนะจ๊ะ
อ๋อโอเคจ้ะขอบใจจ้ะ อืมกินจริงนะจ๊ะอืม
กินอันนี้ด้วยแต่ยิ่งช่วยเข้าไปใหญ่
อืม ต่อไปขอเป็นข้าวโพดย่างได้ไหมจ๊ะ
ข้าวโพดย่างเหรอ
อืม
อันนี้คีบได้นะ มาแล้วเปลี่ยนด้านดู โอเค
ไม่แล้วจ้ะไม่แล้วจ้ะ
ไม่ เชิญกินเลยค่ะท่าน
เอาขอเป็น น้ำส้มด้วยจ้ะ น้ำส้มไม่ต้องย่างจ้ะแม่ค้า
ต้องจ้า
แม่ค้าน้ำส้มจะย่างทำไมจ๊ะ ตลกแล้วแม่ค้า
น้ำส้มจ้ะ
แม่ค้าตลกอ่ะ อ๋อร้อนน้ำส้มเย็นๆนะคะ
เย็นแล้วจ้ะ
อืมมันทำไมถึงเย็นได้จ้ะแม่ค้า อืมซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศก็ไม่ต้องปิ้งจ้ะ เอาขนมปังปิ้งดีกว่าค่ะขนมปังปิ้งเนี่ยค่ะ อืม
ขนมปังไม่แล้ว เปลี่ยนด้าน
เดี๋ยวจ้าสุกยังจ้า
ซอสมะเขือเทศสุกแล้วแต่ขนมปังยังไม่สุก ซอสมะเขือเทศ
อืมอือหือร้อนๆเลยนะจ๊ะอือหือ ร้อนมากจ้ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
ขนมปังไหม้แล้วแม่ค้า
ยังไม่ไหม้ เปลี่ยนด้าน เอาล่ะเชิญกินจ้ะท่าน
ขอบใจจ้ะกี่บาทจ้ะ
ทั้งหมด0 บาทจ้า
ทำไมอ่ะ
ก็เธอคือพ่อใช่ไหม บายลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวที่หนูถืออยู่ตรงมันเป็นอะไรฮะรีโมทจริงเหรอฮะ
ที่หมอไปปิดอารูดู ดูนะ